เออ อันนี้มันบ่ได้ถือได้มันต้องมาทางนี้ กินไหมกินไหม
ไฟบ่ถือ
เอา
หมุนเลยเอายกขึ้น
หมุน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 ไหมไหม
หมุนมา
เอา
ค่อยค่อยค่อยก่อน
คุ้ยก่อน
คุยคุยคุย
คุ้ยแน่คุ้ยเออมันสั่งละมันสั่งอันนี้
อย่าถอนอย่าถอน ค่อยเอา
คุยคุยไม่ต้องถอน
ห้ามถอนคุ้ยเอาเออแล้วก็หมุน
คุยเอาอย่างเดียว
<laughs> ภาษาลาว ภาษาลาววันละคำ
คุยอย่างเดียวคุยอย่างเดียว
เห็นบ่ ตู้บ่ถึงก็มีได้หันปีก
ไม่ใช่วัวนะควายอย่างเดีย้ว
โอ
ปีก ตู้บ่
อัน
เอา
ถึงก็มี
นี้วิธีเผาบั้งข้าวหลามนะจ๊ะ
เอาเอา มันมีเล็กสันอีกอันหนึ่ง มันมีเล็กสันอยู่อันหนึ่งอยู่
เนี่ย
กว่าจะเป็นข้าวหลามจ้าพี่น้องทุกคน
ไอ้ก็เนี่ยนะเป็น
ดังไฟแล้วพี่น้องจูไฟแล้ว
มัดตัวได้มันบ่ถึงหนูก็เลยตั้งไว้
เผาข้าวหลามจ้าได้เวลาเผาข้าวหลามเลยพี่น้องจ๋าบ้านๆนะคะทุกคน อืมเห็นบ่จ้าพี่น้อง
กินทางซักทานได้ว่ะ
ได้เวลาเผาแล้ว
เอาเลยมันนักเลย้
มาเด อผู้ใดมักของใหญ่ของยาวว่าเลย
มันจะ
<laughs>
อ๋อบังข้าวหลามติมีแต่บังใหญ่ๆติ
บังพลามก็ว่าแล้วเนาะ
มีแต่บังใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง
เอาไปชุดเลยให้มันติดกับ
เห็นบ่จ้า กินลงไป
นี่เด้อค่ะพี่น้อง
นึ่งนึ่งนึ่งมาทางนี้
เรียงแถวกันใส่ลายเลย
บังข้าวหลาม
ไอ้หัวมันซักเขาพุ่น
อืม
เออหัวมันเออหัวมันซักขโมยนึ่งครับ
อันนี้บ่ค่ะ
แม่กระโดดล่วงนั่น
เป็นนึ่งใหญ่หลาย
ล่มแล้ว
นึ่งจังหน่อย
พอดีใส่ข้างอีกแล้ว